เสียงเพลงนี่มันได้ใจเหลือเกิน เอาเลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Escape Cheese นะครับผมสำหรับแมปนี้เป็นแมปแนว Horror นะครับคุณผู้ชมฮะ Horror แบบน่ารักน่ารักนะครับผมปกติเนี่ย Horror เราจะต้องคอยหนีผีใช่ไหมครับคุณผู้ชมหนีสัตว์ประหลาดหนีฆาตกรโรคจิตครับผมแต่สำหรับแมปนี้ฮะหนีหนูครับผมแล้วไม่ใช่หนูธรรมดาครับเป็นหนูตัวเท่าควายครับคุณผู้ชม <laughs> เอาแหละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมนะภารกิจของเราคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นมากดชีตตรงนี้ก่อนให้ประตูมันเปิดเนี่ยกดไปเรื่อยๆอ่าจนกว่ามันจะขึ้น open แบบนี้นะฮะเราต้องรวบรวมชีสครับผมให้ครบทั้งหมดเก้าก้อนครับคุณผู้ชมเทคนิคการหาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการผ่านด่านภายในแบบนี้นะให้เราหาชีสจากทางด้านขวาครับขวาสุดเลยไล่จากขวาไปทางด้านซ้ายนะครับผมนี่เจอแล้วหนึ่งก้อนนะครับผมโอเค ทีนี้มาฮะ ไปด้านซ้ายระวังหนูด้วยนะเวลาหนูมันมาเนี่ยมันจะมีเสียงนะครับผมเสียงจิ๊ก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 เสียงหนูมันร้องอ่ะตรงนี้เข้าไม่ได้ครับผมเราต้องหากุญแจสีแดงเนาะเดี๋ยวนะผมมาทางด้านขวาตรงนี้ เออเฮ้ยเสียงเพื่อนตายว่ะนี่ก้อนที่สองครับเก็บมาโอเค ทีนี้ตรงนี้ทางตันนั่นไงว่าแล้วโอเคงั้นก็มาตรงนี้แล้วกันตรงไปยาวๆ ตรงนี้ครับผมเป็นทางออกครับแต่ว่าประตูปิดอยู่เข้าไม่ได้เราต้องรวบรวมชีสให้ได้ทั้งหมดเก้าก้อนก่อนนะคุณผู้ชมนะโอเคฮะหาต่อเลยนะ คุณผู้ชมก็วิ่งหาไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะหลงทางครับผมเพราะว่าหลงแน่นอนครับผม <laughs> หลงทางไปก่อนไงเออถ้าเราหลงทางไปบ่อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ชินเองนะฮะแมปมันไม่กว้างมากนะค่อยๆหาไปนะครับหาด้านล่างไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอกุญแจสีเขียวคุณผู้ชมกุญแจสีเขียวนะครับมันจะนำพาเราไปสู่ชีสก้อนที่ยากแล้วนะครับผมนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะง่ายเฮ้ยเฮ้ย อ้ามันมาแล้วหรือเปล่า อ้าว ไอเราก็อุตส่าห์ดีใจจะได้เจอหนูยักษ์เย่สี่ก้อนแล้วนี่เห็นป่ะโอเคเก็บกุญแจมานี่กุญแจสีเขียวใช่ไหมจากนั้นขึ้นไปด้านบนครับผมแป๊บเดียวผ่านนะผมบอกเลยใครดูคลิปนี้อยู่นะฮะอย่าลืมนะครับผมนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องฟามิงโก้ด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราไปไม่ได้นะครับเราต้องหากุญแจมาเปิดประตูบานนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับผมเดินกลับไปก่อนนะลืมเก็บชีสอีกก้อนหนึ่งเข้ามาตรงนี้นะตรงนี้มีรูปุ๊บตรงไปฮะ ตรงมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอชีสหนึ่งก้อนเก็บมาก้อนที่ห้านี่ไงเราต้องการกุญแจสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้แบบที่บอกนะครับเพื่อไขประตูบานนี้นั่นเองโอเคเดี๋ยวเดินย้อนกลับไปก่อนนะทุกคนนะตรงนี้ครับ โดดปับ โดดลงมาแจ็คพอตเปล่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงหนูอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะยังไม่เจอหนูเลยครับ ขอดูหน้าน้องหน่อย อยากให้คุณผู้ชมเห็นนะฮะ หน้าน้องนี่บอกเลยว่าน่ารักมากๆฮะ น่ารักจัดๆโอ้อ้าวนี่ไง มันมาแล้วดูดูตัวมันมาเลยเห็นไหมโอ้ my god นี่มึงหนูหรือไดโนเสาร์เนี่ย <laughs> ตัวโคตรใหญ่คุณผู้ชมดูดิเอ้ย จะตายแล้วอุ้ยทางตันซะด้วย เดี๋ยวนะเอา เฮ้ยทำไมมันไม่ไล่เราเมื่อสักครู่นี้ฮะ เอ้ยมันกลัวใช่ไหมมันกลัวน้องฟลามิงโก้จิกนะครับผมนะนกฟลามิงโก้นะไม่ใช่ไก่บ้า <laughs> สำหรับแบบนี้มีเนื้อเรื่องด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับผมผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีต่อ chapter ที่สองนะอันนี้เป็น chapter หนึ่งนะฮะโอเคเราได้แล้วห้าก้อนนะครับทีนี้ให้เราเอากุญแจสีเขียวไปเปิดประตูนะครับผมเราต้องหาประตูสีเขียวนะเดี๋ยวนะผมหาแป๊บนึงนะฮะอันนี้ผมกลับมาที่เดิมปะไอชีสตรงนี้เราเก็บไปยังเนี่ยอ๋อเก็บไปแล้วเออลืมบอกคุณผู้ชมไปการที่เราจะเข้าไปเก็บชีสตรงนี้ได้นะครับผมคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพื่อนเขาเปิดประตูไว้ไงคุณผู้ชมมาตอนต้นคลิปนี่ เห็นสายตรงนี้ไหมฮะมันเป็นระเบิดครับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันก็แล้วกันนะตรงนี้ฮะเราไปหาประตูสีเขียวก่อนเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะครับ โอ้เดี๋ยวเอ้ยตามหลังมาเฮ้ยลืมบอกไปว่าเราตายได้นะตายแล้วชีสไม่ตกนะครับแต่กุญแจตกนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ไปไปไกลๆเลยพี่หนูยักษ์อุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้าโผล่ทะลุชีส <laughs> หนูตัวเบ้อเร่อเลยตัวโคตรใหญ่โอเค ไปแล้วมั้งโอ้เจอแล้วคุณผู้ชมนี่ประตูบานสีเขียวครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับมาก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงทางนะครับผมนะประตูบานสีเขียวมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะ อ่ะนี่สีแดงใช่ไหมสีแดงปุ๊บเดินออกมาฮะด้านซ้ายครับผมโอเค ซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ขวาอีกทีหนึ่งนี่เราจะเจอประตูบานสีเขียวแล้วนะครับจากนั้นก็ไขเข้าไปเลยมาแล้วพี่จ้าประตูบานสีเขียวโอเคครับผมจากนั้นรอวาร์ปสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมเฮ้ย นี่มัน ที่ไหนกันเนี่ย เขาให้เรากดรหัสนะครับผมรหัสก็คือ สาม แปด สี่ สองจากนั้นกด enter ครับผมประตูก็จะเปิดแบบนี้ครับแล้วก็ตรงไปยาวๆเลยครับคุณผู้ชมครับผม เราจะเจอโคมไฟแต่ว่าโคมไฟเนี่ยไม่ต้องสนใจอะไรมันนะตรงไปเรื่อยๆด้านซ้ายด้านขวามีแค่กำแพงนะครับผมไม่มีอะไรฮะตรงไปเรื่อยๆเราจะเจอกุญแจสีแดงนะครับเย้กุญแจสีแดงนี่ไงเจอชีสด้วยคุณผู้ชมครับเก็บชีสเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมอย่าเพิ่งกดเก็บชีสนะให้เราเก็บกุญแจสีแดงก่อนครับผมนี่จากนั้น กดเจ้ากระป๋องน้ำบ็อกซี่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้รับเหรียญตาแต่ว่าของผมเนี่ยเคยกดรับไปแล้วเพราะฉะนั้นมันจะรับอีกไม่ได้นะครับได้แค่เหรียญตาเดียวนะจากนั้นกดชีตครับปั๊บนี่เห็นป่ะพอเรากดชีตเขาก็จะวับเรามาอีกที่หนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมมาทีนี้ตรงนี้ผมดิ่งพระสุธากระโดดลงไปเลยเพราะว่าเราไม่มีแผ่น แผ่นไม้ <laughs> โดดลงมาแล้วเจอหนูไอ้บ้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักแป๊บหนึ่งครับผมเรามีกุญแจแดงแล้วนะฮะเราต้องหาประตูครับประตูสีแดงจะอยู่ทางด้านขวาคุณผู้ชมเราออกจาก safe zone มาเลาะไปด้านขวาสุดเลยนะครับเดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้นี่เห็นปะเอ้เพื่อนได้กุญแจน้ำเงินแล้วเหรอว้าวนายนี่มันเฟี้ยวจัดจัดโอเค เราออกมานี่เจอแล้วเจอประตูบานสีแดงครับผมให้เราเข้าไปด้านในเลยนะฮะ ไขเข้ามาแบบนี้ครับผมเราจะเจอแผ่นไม้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับให้เรากดเก็บแผ่นไม้ไปนะฮะโอเคเรามีแผ่นไม้แล้วทีนี้เราต้องกลับขึ้นไปด้านบนครับผมเพื่อเอาแผ่นไม้ไปวางนั่นเองครับผมโดยการกลับไปที่ประตูบานสีเขียวนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ประตูอุ้ยหน้าหนูโผล่มาน่ากลัวซะเหลือเกิน <laughs> โอเคไปหาประตูบานสีเขียวกันครับตอนนี้เราอยู่ในประตูบานสีแดงนะครับให้เราออกมาจากบานสีแดงครับผมตรงไปเลี้ยวขวานะครับผมตามทางไปเรื่อยๆนะฮะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปนี่เราก็จะเจอประตูบานสีเขียวแล้วนะฮะจากนั้นไขเข้าไปด้านในครับผมกลับไปที่เดิมคุณผู้ชมครับเขาก็จะวาร์ปเรามาอีกที่หนึ่งนะฮะ โอเค วาร์ปเข้ามาในห้องนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ไม่ต้องเก็บอะไรมาตรงนี้เลยตรงทางออกนะครับนี่ตรงนี้เขาจะให้เราเล่น obby ครับเพื่อทำการเก็บชีสนั่นเอง obby ก่อนนะเก็บชีสก่อนเออโดดโดดโดดโอ้ยเกือบตกเกือบตกโอเคได้อยู่ได้อยู่โอ้ยผมผ่าน obby จาก Find the Marker มาแล้วอะ กำลังจะบอกว่าตรงนี้ง่ายครับผม <laughs> ไม่น่าขี้โม้เลยว่ะโอเคโดดโดดมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวเออวู้ได้แล้วครับผมได้ชีสครับคุณผู้ชมฮะเจ็ดทีนี้ออกเลยเราได้ชีสแล้วก็ออกเลยนะครับผมโอเค ออกที่เดิมได้เลยฮะนี่ตรงนี้เราเดินไปได้เลยนะครับผมเอาแผ่นไม้วางก่อนนะเมื่อสักครู่นี้กดเลขสี่ที่แผ่นไม้มันอยู่เนี่ยปุ๊บมันก็จะวางเลยฮะเราก็เดินข้ามมาได้แบบเฮ้ย easy ทีนี้เก็บกุญแจสีน้ำเงินมาครับห้ามตายนะครับผมถ้าตายเนี่ยกุญแจและก็น้ำอัดลมอันนี้มันจะตกทั้งหมดเลยแต่ว่าชีสยังอยู่นะครับโอเคครับผมทีนี้ก็ดิ่งพระสุธาลงมาอย่าเจอหนูนะเว้ย <laughs> กระโดดลงมาโดนหนูนี่เรียบร้อยเลยนะคือตายเลยนะโอเค ให้เราหาประตูบานสีน้ำเงินประตูบานสีน้ำเงินมันอยู่ตรงไหนทุกคนจำได้ใช่ไหมครับผมไขเข้าไปในบานเดิมโอ้ยมันมาแล้วอุ้ยเกือบไปแล้ว นี่เจอแล้วมาทางด้านซ้ายแหละคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอกุญแจสีเขียวตรงนี้ก็แล้วกันนะทีนี้ให้เราขึ้นไปด้านบนครับผมแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะฮะด้านขวาตรงนี้ครับเข้ามาปุ๊บแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยกุญแจสีฟ้านี่ไงบูคีไขเข้ามาครับผมนี่เราก็จะได้ชีสมาอีกหนึ่งก้อนแล้วเย่ทีนี้เหลือก้อนหนึ่งอะไม่กดไม่ได้โอเค เดี๋ยวนะผมพลาดก้อนไหนไปวะจริงๆมันต้องครบเก้าก้อนแล้วนะโอเคเดี๋ยวลองกดระเบิดตรงนี้ดิกดระเบิดปั๊บอ่ะทีนี้คุณผู้ชมเห็นเส้นสีดำๆไหมฮะตามเส้นไปเลยครับผมตามเส้นไปเลยนะฮะแบบที่ผมบอกนะครับว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับวิธีการเปิดประตู นี่ไงตามเส้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เอาเส้นหาย What? ผมหลงทางเหรอ อยู่ไหนอะ เส้นระเบิดผม เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ <laughs> เอาเดี๋ยวนะเออนี่ประตูตรงนี้มันจะเปิดนะครับเห็นไหมแล้วเราก็เข้ามาเก็บชีสได้นะครับผมนะ นี่อ่ะ แล้วประตูก็ปิด แล้วเราก็โดนขังลืมบอกไปว่าถ้ากดระเบิดแล้วรีบไปรีบมาด้วยนะ มีสองทางที่เราจะรอดจากการถูกขังตรงนี้หนึ่งให้เพื่อนไปกดระเบิดใหม่สอง reset แต่ผมว่า reset น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดถ้ารอเพื่อนนี่น่าจะอีกนานเลยฮะผมเหลือชีสก้อนหนึ่งผมพลาดชีสก้อนไหนไปบ้างคุณผู้ชมฮะเดี๋ยว ออกมาจาก safe zone ตรงนี้ เดี๋ยวลองไล่เก็บใหม่นะครับผม โอ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว อย่าบึ้งอย่าบึ้งอย่าบึ้งโอ้ยจุกแบบ pro player ตรงไป ตรงไปตรงไปนี่เลี้ยวซ้ายขวา ขวาโอเคเจอแล้วเจอแล้วก้อนสุดท้ายเอ้ยก่อนตายก่อนตายเออวู้ได้แล้วครับผมชีสก้อนสุดท้ายตอนนี้เราครบสิบก้อนแล้วนะครับผมเก้าก้อนในบ้าน <laughs> เขาให้หาเก้าเอาสิบมาจากไหนโอเคทีนี้ให้เราไปประตูเหล็กครับผมที่มันปิดอยู่ทุกคนจำได้ใช่ไหมออกมาทางด้านขวานะฮะทีนี้ตรงตามทางไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะตรงนี้เลี้ยวขวามาเป็นทางตันเนาะไม่ใช่ <laughs> ไอ้ตรงนี้มันเป็นประตูระเบิดไงเออใครไปกดวะเนี่ยเราก็หลงซะงั้นโอเคฮะ ตามทางมาเรื่อยๆนะครับผมเจอประตูบานสีแดงตรงนี้คุณผู้ชมโอ้โหเพื่อนเพื่อนจะล้อมาทางนี้ดิ ออกมาจากประตูบานสีแดงเลี้ยวขวาขวานะครับผมก็จะเจอประตูบานสีเขียวตรงนี้แต่คุณผู้ชมไม่ต้องไปนะให้เรามาฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะตรงนี้เป็นทางตันนะฮะให้มาตรงนี้นะฮะนี่เราก็จะเจอที่วางชีสตรงนี้นั่นเองครับผมถัดจากที่วางชีสตรงนี้ก็จะเจอหนู <laughs> เฮ้ยเจ้าหนูยักษ์ไปทางออกมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะนี่เก้าเก้าไปแล้วเย้ ไม่รอนะเจ้าไม่ได้กินฉันหรอกนี่ฮะก็จะขึ้นฉากจบมาแบบนี้ครับผมเป็นหน้ายิ้ม แล้วก็ไงต่อ อะ ไม่มีข้อความอะไรบอกเลยเหรอคือเป็นหน้ายิ้มแล้วเด้งหลุดออกจากเกมแบบนี้ดื้อๆเลยโอเค